สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Rei REAL ครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Pso2 นะครับผม ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับข้อมูลของเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีอีเวนต์หลาย ๆ เกมที่ผมต้องเร่งไปทำก่อนนะครับ ซึ่งผมก็เลยตัดสินใจ เอ๊ะ งั้นเรามาเป็นแสดง reaction เกี่ยวกับกาชาเกมนี้ดีกว่าไหมจะได้แบบ มีคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ด้วย เพราะผมก็ชอบเกมนี้มากๆเหมือนกันครับ แต่ช่วงเนี้ย Dota มันต้องรีบปั่นหน่อยอะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมา ดูตู้ SG ใหม่ครับว่าเขามีอะไรกันบ้าง แล้วน่าหยอดไหม ซึ่งตู้ใหม่นะครับจะใช้ถึง 100 SG ในการหยอดเลยนะครับผม ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ เราก็อยู่กันในตู้ SG ใหม่แล้วนะครับ ซึ่งตู้จะอยู่ข้างบนสุดเลย เพื่อนๆสามารถเลือก Price List ได้เลยนะครับ เพื่อเข้ามารับชมในหน้านี้ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ Ability Success Rate 55% ครับ Ability Success Rate 55% เนี่ยว้าวมากเลยครับ เพราะว่า เวลาเราทำออฟใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราประหยัดโฟลเดอร์ในการทำครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเราทำหลายๆออฟมันจะง่ายขึ้นมากเลยครับ พอไปรวมกับช่วงทำออฟ 10% อะไรอย่างเงี้ยยิ่งง่ายไปใหญ่เลยครับ อย่างเช่นบางทีเราอาจจะต้องใส่ 3 ชิ้นแล้วใส่ใบ 40 เพื่อให้มันเป็น100ใช่ไหมครับ แล้วอาจจะใส่แค่ 2 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆบางคนแบบ เจ็บใจหงุดหงิดหงุดเงี้ยวกับการเจาะรูอะไรอย่างนี้ ถ้าเจอชิ้นนี้เข้าไปการเจาะขึ้น 8 รูก็จะเป็น 95% นะครับ ถ้าเกิดมี 10% ต่อมาครับผม <coughs> DY Transfer ครับ เอาไว้โอนออฟ DY โดยเฉพาะครับผม ออฟตระกูล DY ก็มีแบบ DY Order อย่างนี้ครับ อีกอันนึงเขาไม่ใช้กันหรอก DY Order เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนชอบกันมากเลยครับ เพราะว่าบวก Attack ให้ตั้ง 50 เนี่ย แล้วยังมีออปชันอื่น ๆ มีเพิ่ม PP อีก 5 หน่วยเลยนะ ก็คือเป็นออปชันที่คนชอบมากครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบ Exceed Energy มากกว่า ก็คือแบบมีพลังพอๆกันเลยครับ ต่อมาครับ จะเป็น Mark Receptor นะครับ เอาไว้โอน Mark ครับผม เอาไว้ใส่เพื่อโอน Mark ไปยังอีกไอเทมหนึ่งครับ ทีเนี้ย ผมอยากได้มากเหมือนกันครับ เอาไว้โอนย้าย Mark Mark เนี่ยเพื่อนๆรู้กันใช่ไหมครับว่าแต่ละอันเนี่ยเด็ดเด็ดดวงดวงทั้งนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้เห็นไหมครับ มี Mark โจโย มี Mark พอลาเจน่ามี Mark แองกาแล้วก็มี Mark กริบนะครับ ซึ่งแต่ละอันอ่ะดูสิครับ Attack เยอะๆ HP เยอะๆ เนี่ย PP ก็มีครับ เนี่ยถ้าเกิดเป็นสาย Defense เลยอ่ะอยากลองเล่น Mark กิบดูผมว่าไม่เลวเลยนะดูดิครับ พลังในการ Defense ของเขาอ่ะสุดยอดมากเลยนะครับ มาต่อกันที่ ability พวกนี้กันครับ จะเป็น ability พื้นฐานเป็น ability power 6 shoot power 6 shoot 6 spirita 6 tech 6 ability 4 นะครับ ซึ่งแต่ละอันก็โอเคครับ ถ้าเอาไว้ใส่ unit นะ แต่ถ้าในอาวุธเราก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับก็จะเหมือนกันครับ Mark ครับ Mark เนี่ย เห็นว่าเอาไว้ใส่ใน unit กันครับ ใช่ครับ เพราะว่า Mark ใน unit แพงมากครับผม เราก็จะได้มี Mark ใช้ใน unit กันสักทีนะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ ability add ability catalyze receptor นะครับ มันจะเป็น add ability เพื่อโอนพวกตระกูล Catalyze ไปอีก item หนึ่งครับ ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็เห็นหลายๆ คนอยากได้กันนะครับ แต่ตอนเนี้ยส่วนตัวผมอ่ะผมยังไม่ได้จะทำออฟอะไรฟูๆมากมาย แต่ผมก็อยากมีเก็บไว้ก่อน ผมก็อยากได้พวก add ability mark เนาะเอาไว้ใส่ mark ลงไปใน unit แล้วก็อยากได้แบบพวก DY transfer mark receptor แล้วก็ ability success rate 55%นะครับ เพื่อไปต่อยอดของผม เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีแผนจะทำอะไรเป็นพิเศษครับผม ต่อมาครับ EXP Weapon Box 2 ชิ้นนะครับ เขาก็จะให้อาวุธ New Type ที่เป็นสำหรับ EXP มา 2 ชิ้น Extra Cube บวก 1 นะครับ Extra Cube Plus 1 เขาจะเป็นใบกด buff ก็คือ increase the target item drop by 1 นะครับ ก็คือเป็น item XQ นะครับผม target item เขาเขียนบอกเลยเป็น XQ ต่อมานะครับ ตั๋ว 2,220,000 EXP นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น EXP Egg นะครับ ก็จะมี EXP Egg 14 ดาวให้นะครับผม ส่วนตัวแล้วอันข้างล่างผมไม่อยากได้ครับ ผมอยากได้อันบนบน แล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นโบนัสเมื่อคุณหยอดครบตามจำนวนที่กำหนดครับ ซึ่งตู้อยู่ถึงวันที่ 29 เดือน 7 นะครับผม ต่อมาครับเราไปดูกันเลยว่าหยอดครบตามจำนวนที่กำหนดมีอะไรดีครับ มาครับ หยอดครบ 10 ครั้งนะครับ จะได้ ability transfer part 4 ใบครับ ก็ถือว่าดีนะครับ หยอดครบ 20 ครั้ง จะได้ Mark Receptor ครับ เนี่ยครับก็แนะนำว่าถ้าจะหยอดทั้งทีหยอดให้ครบ 20 หยอดให้ครบ 40 ไปเลยแหละครับ ต่อมาครับ หยอดครบ 30 ครั้งได้ Ability Transfer Part อีก 5 ใบนะครับ ต่อมาครับ 40 ครั้งครับ ได้ DY Transfer ครับ ต่อมา 50 ครั้งครับ ได้ Ability Transfer Part อีก 6 ใบครับ เป็น 15 ใบแล้วนะครับผม ดีมากเลยนะ แต่ว่าต้องหยอดถึง 50 ครั้งเนี่ยแพงครับ SG หยอดครบ 60 ครั้งได้ Ability Success Rate 60% ครับ คือแบบ สุดอะไอชิ้นเนี้ยสุดมากเลยครับ แต่ว่าเนื่องจาก ผมมี SG อยู่แค่ 470 ครับผม ผมก็หยอดได้เต็มที่แค่ 4 ครั้งนะครับผม ซึ่งก็เสียดายอยู่ครับ แต่ก็มีเวลาเก็บ SG นานอยู่นะ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นาน ผมก็ ยังเหลือ SG ให้เก็บอยู่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้เนี้ย ผมจะหยอดเยอะดีไหมอะไรดีไหมนะครับผม มาครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะหยอดปิดคลิปสัก 3 ครั้งดีไหมครับผม ผมว่า 3 ครั้งดวงผมน่าจะดีอยู่นะครับ ซึ่งผมจะหยอดต่อไปไหมเดี๋ยวผมลองตัดสินใจดูก่อนครับว่าผมหา SG ได้เยอะแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าผมหยอดต่อเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปอีกทีนะครับ โอเคครับ เรามา ประเดิมสัก 3 ครั้งกันก่อนดีกว่า <laughs> มาถึงก็ ไม่ใช่ของที่อยากได้แล้วครับ มาครับต่อไปครั้งที่ 2 โอ้โห เค็มมากครับ แล้วก็ครั้งที่ 3 โอเคครับ ก็ ประมาณนี้ครับ การหยอด 3 ครั้งของผม โอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้หลอดมาร์กกลิบมานะครับ ก็ยังดีครับ โอเค งั้นถ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบการ reaction ของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาทำเกี่ยวกับตู้อะไร จะมาดูแฟชั่นอะไร ก็รอติดตามกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ